ครับผม อยู่กับผมนายหนุ่มexcavator ครับ อ่ะ พามาดู น้องซานี่ครับเจียลิง เจียลิงขอบสระครับ อ่ะตามไปดูครับ โอ้ผู้เอา ตัวฟื้นก็เอาฟื้นครับ SANY SY หนึ่งสามห้า C อาจารย์ดำครับครับ เดินกบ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 เลยครับ นี่ครับเจลิงขอบซ้าครับนี่ น่าจะทำเป็นสวนหย่อมครับนี่ เอาเริ่มตรงไหนก่อน โอ้ยหมุนตัวสบายสบายเลยครับ อีซูซู ซี เจ เจ เออ ช่วงนี้ก็มาทำงานชั่วโมงครับ งานดินก็เริ่มไม่ค่อยมีแล้ว อ๋อตีปลาเกษตรให้เบิ่งดู โอ้ยซัมบไดออกแห้ง สบายสบายเลย แต่งขอบสระ หน้าอาร์มเสริมแผ่นเหล็กบุ้งกี เอ๊ะบุ้งกีน่าประมาณ ศูนย์จุดห้า ครับ บุ้งกีไม่ใหญ่นะครับ แต่ว่า รูปทรงนี่สวย ออกแบบมาคล้ายๆชัดบุ้งกี ชมงานเชียร์ลิงครับ ผักเกษตรครับ ภาษาไทยกันต้นกฐิน ภาษาลาวนี่ผักเกษตรครับนี่ ก็กินหน่วยก็เอาไปเฮ็ดฟืนนะครับ เออ โอ้ยงานเชลลิ่งนี่ของชอบเลยแหละครับแบบนี้ ปีหกสี่นี่ยอดขายอันดับหนึ่งครับซานี่ ไม่ใช่ธรรมดาครับ ทำให้รถค่ายอื่นนี่ตื่นตัวหมดแล้วครับ เพราะว่าเปิดตัวมาราคาไม่แรง ราคาแค่สองล้านต้นๆสองล้านกว่าบาท ตามไปดู สระประจำหมู่บ้านหรือว่า หลวง โอ้สระเนื้อที่ประมาณสิบกว่าไร่ครับนี่ โอ้หักโปะๆแล้วครับ โอ้โอ้กระจกกระจก เจ้านี้นี่ทำงานทั้งปีครับงานเยอะจริงๆครับ เออมีต้นเกษตรครับ ต้องดูกันยาวๆครับนี่ สำหรับซานี่ นี่แกะมาได้หนึ่งปีครับ อาจจะชนขวบพอดีครับตอนนี้ ประมาณสามพันชั่วโมงละ รถใหม่ก็ เติมน้ำมันใช้งานอย่างเดียวครับ มันเครื่องน้ำมันไฮดรอลิกนี่ ศูนย์บริการดูแลให้ครับ เติมน้ำมันเชื้อเพลิงอัจฉริยะอย่างเดียว ไม่ต้องจุกจิกปวดหัวเรื่องงานซ่อมครับ เป็นรถเก่าเนี่ยโอ้ย ทำงานไปว่าจะได้ตังมา พอเวลามีตังครับมันรู้ครับ รถเก่า พังครับทีนี้โอ้ยมันจะเป็นประมาณนั้นครับรถเก่าเอ้า เอ้าโอ้น่าจะ ต่อบอกขามแปรครับนี่ขามเทศ เอ้า เอ้า โอ้ต่อไงครับ สงสัยเขาเอางามหลอกแล้วเหลือแต่ต่อ มีปลาหรืออะไรขึ้นมานำบ่ อึ๊บ หักหลายครับ โอ้ แต่ก่อนจะเล่นรถ เก่าครับ แต่ปวดหัวเรื่องซ่อมครับแต่ก่อน งานก็ไม่เดินครับซ่อมแต่ละทีสามสี่วันจะบอก รถดำวิ่งหนีหมด แก แกะมาใหม่เลยครับ รถดำนี่ห้าหกคันนี่วิ่งไม่ทันหรอกครับ นี่ครับข้อดีของรถใหม่ แต่ว่าก็ต้องใช้งวดครับ รถราคา สองล้านกว่าบาทครับ ใช้งวดน่าจะประมาณเดือนละหกหมื่น ห้าหมื่นหกหมื่นครับ ว่าพูดถึงแมคโครนี่ทำงานนี่ บางวันฟุกครับหมื่นกว่าบาทก็มี ออกจากบ้านนี่เฉลี่ยต้องได้แล้วครับวันละห้าพัน ว่าวันละหมื่นฟุกๆครับ อ่า หลวงสุดภูมิโอ้ ถึงขอบสระพอดีครับ มีอย่างบ่เอาขึ้นมา บ่มีหยัง ปลากับบ่มี มันตื่นเสียงหนีไปแล้วปลา ว่าถ้าเป็นสองร้อยนี่จ้วงเอาจ้วงเอาเลยครับนี่ โอ้ยดึงมาเนี่ยสบายสบายเลยครับ อ๋อ ถ้าใช้คนตัดในอาทิตย์หนึ่งก็ไม่เสร็จแล้วครับ ทำงานชั่วโมงน่าจะชั่วโมงละสองพันครับ สำหรับคลิปนี้ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับผมช่องนายหนุ่มexcavatorครับ ลากันที่เจ้า SANY S Y หนึ่งสามห้า C ครับตัวนี้ รถขนาดสิบสามตันนะครับ คลิปนี้ก็สวัสดีครับ